The Touch Clinic ผู้ให้บริการด้านความงามและสุขภาพครบวงจร ฉลองก้าวสู่ปีที่ สิบสาม ทุ่มงบราว ยี่สิบ ล้านบาท ดึงหลิงออมขึ้นแท่นแบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่ ซึ่งมีภาพลักษณ์โดดเด่นทั้งในเรื่องความสวยงามและสุขภาพดี ตามแนวคิด The Touch Clinic Glow Together Shine Forever พร้อมอัดงบกลยุทธ์การตลาดกว่า แปดสิบ ล้าน รุกตลาดเวลเนสเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่ใส่ใจด้านสุขภาพและขยายสาขาเพิ่มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณกวินพัฒน์สิทธิปีติพัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร The Touch Clinic เปิดเผยว่า ตลาดเวลเนสทั้งในระดับโลกและในประเทศไทยกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว โดยมีมูลค่าตลาดที่สูง และแนวโน้มการเติบโตที่น่าจับตามอง ซึ่งเป็นโอกาสสำคัญสำหรับ The Touch Clinic ในการพัฒนาบริการและผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพและความงาม เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพมากขึ้น โดยในปีนี้ The Touch Clinic ได้เลือกหลิงออม หรือหลิงหลิงศิริลักษณ์คอง และออมกรณพัฒน์เศรษฐรัตนพงศ์เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ เนื่องจากทั้งสองมีภาพลักษณ์ที่สะท้อนถึงความสวยงามและสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก ซึ่งตรงกับกลุ่มเป้าหมายของแบรนด์ที่เน้นลูกค้าที่ใส่ใจสุขภาพและความงาม โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าอายุตั้งแต่ สามสิบ ปีขึ้นไป The Touch Clinic เข้าสู่ปีที่ สิบสาม เราเติบโตขึ้นมาโดยมุ่งเน้นการมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า ในทุกๆ ครั้งที่ได้เข้ารับบริการ และให้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพึงพอใจตลอดมา โดยเราดูแลทั้งลูกค้าเก่าให้เติบโตและอยู่ด้วยกันได้ตลอดไป รวมถึงสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับลูกค้าใหม่ได้เกิดความประทับใจ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ารับบริการ ในปีนี้มีความตั้งใจเรื่องการสร้างแบรนด์ให้เกิดความแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม และมุ่งเน้นขยายกลุ่มลูกค้า ซึ่งปกติเป็นกลุ่มอายุตั้งแต่ สามสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งเราอัดงบราว ยี่สิบ ล้านบาท เลือกหลิงออมเข้ามาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ เราเชื่อว่าจะสามารถขยายฐานลูกค้าได้กว้างขึ้น โดยสามารถสร้างกลุ่มลูกค้าใหม่ เป็นกลุ่มที่อายุต่ำกว่า สามสิบ ปีได้ ด้วยภาพลักษณ์ของทั้งสองคนที่เป็นผู้หญิงสวยสุขภาพดี
จริงๆต้องบอกว่าการเล็งเอาพรีเซนเตอร์ทั้งสองท่านนี้มาเนี่ยการคว้าเขามาได้เนี่ยก็เป็นความโชคดีของแบรนด์มากๆ เราก็เลยแบบโฟกัสในส่วนกลุ่ม target สามสิบ up สามสิบ down นะคะปกติ สามสิบ up ใช่ไหมเราโฟกัส สามสิบ down เพราะว่าเรามี service อีกมากมายที่ตอบโจทย์คนกลุ่มนี้อะไรเงี้ยแต่เราไม่มีคน represent ที่สามารถตัว represent ตัว product ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยออกไปสู่กลุ่มลูกค้าพวกนี้ได้อะไรเงี้ยการที่เราได้น้องสองคนมาอย่างที่บอกว่าเขาเข้าถึง คือน้องออมเนี่ยก็จะเป็นวัยสดใสมากๆอะไรเงี้ยทำงานเยอะๆเอ่อเพิ่งทำงานมาไม่นานอะไรเงี้ย ก็น่าจะตรงกลุ่มแบบ first jobber ต่างๆอย่างเงี้ยที่เขากำลังเล็งหาคลินิกที่น่าเชื่อถือในการดูแล เพราะปัจจุบันคนยังไม่ดูแลตัวเองอีกเยอะมากๆ ใช่ประมาณนี้